สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ห้านะครับ สามัญปีหกสองนะครับ โจทย์บอกว่าพิจารณามุมระหว่างพันธะในโมเลกุลต่อไปนี้ การเปรียบเทียบมุมระหว่างพันธะก็ได้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้ง่ายมากนะครับ วาดรูปธรรมดานะครับ ก็นับพันธะนับโลนแพร์นะครับ โบรอนเนี่ยอยู่หมู่สามถูกไหมครับนะฮะแล้วฟลูออรีนเนี่ยเอาไปสามอิเล็กตรอนปุ๊บหมดพอดีนะครับ ตัวนี้สามพันธะศูนย์โลนแพร์นะครับสามพันธะศูนย์โลนแพร์เป็นสามเหลี่ยมแบนราบนะครับสามเหลี่ยมแบนราบเนี่ยมุมมันจะกางหนึ่งร้อยยี่สิบองศาโดยประมาณนะครับตัวต่อไป เอช สอง เอส ซัลเฟอร์เนี่ยอยู่หมู่หกไฮโดรเจนเอาไปสองเหลืออิเล็กตรอนที่อะตอมกลางอีกสี่แต่ว่าโลนแพร์เนี่ยเขานับเป็นคู่สี่อิเล็กตรอนเขานับเป็นสองโลนแพร์นะครับเพราะนั้นนะครับสองพันธะสองโลนแพร์เป็นมุมงอนะครับมุมงอแบบสองโลนแพร์มุมของเขาจะน้อยกว่าน้อยกว่านะครับหนึ่งร้อยเก้าจุดห้าองศานะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มานั่งดูมุมอะไรแบบผมนะครับบางคนเนี่ยเขาใช้วิธีจำโลนแพร์อะไรแบบนี้เอาเปรียบเทียบโลนแพร์ก็ได้เหมือนกันแต่ผมบอกแล้วว่าคอนเซปต์ในการเฉลยของผมเนี่ยผมจะเน้นเฉลยตามหนังสือสสวทเป็นหลักส่วนเทคนิครายละเอียดอะไรนั้นค่อยมาว่ากันนะครับแต่นี่ผมเน้นเฉลยตามหนังสือสสสสวทคนที่ ไม่มีโอกาสได้เรียนจะได้รู้ว่าตัวเองก็สู้เขาได้เหมือนกันครับตัวต่อไป พี ซี แอล สาม นะครับ พี ซี แอล สาม ฟอสฟอรัสอยู่หมู่ที่ห้านะครับคลอรีนเนี่ยเอาไปสามนะครับเหลือสอง สองเนี่ยนับเป็นหนึ่งโลนแพร์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น นะครับพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะครับพีระมิดฐานสามเหลี่ยมมุมตรงนี้ก็จะกางน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศานะครับตัวต่อไปครับ เอส ไอ ซี แอล สี่ ซิลิคอนเนี่ยอยู่หมู่สี่นะครับมีสี่พันธะนะครับแล้วก็ศูนย์โลนแพร์คลอรีนเอาไปสี่พอดีสี่พันธะศูนย์โลนแพร์เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นทรงสี่หน้ามุมก็จะกาง หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศาพอดีนะครับแล้วก็สุดท้าย เอ็กซ์ อี เอฟ สี่ ซีนอนเนี่ยอยู่หมู่ที่แปดนะครับซีนอนเนี่ยอยู่หมู่ที่แปดฟลูออรีนเอาไปสี่เหลือสองโลนแพร์ สี่อิเล็กตรอนคือสองโลนแพร์ นะครับสี่พันธะสองโลนแพร์นะครับสี่พันธะสองโลนแพร์เป็นตัวนี้ครับ สี่เหลี่ยมแบนราบนะครับตอนนี้ผมก็รู้หมดแล้วครับว่าใครมุมเท่าไหร่นะครับสี่เหลี่ยมแบนราบเนี่ยถ้าเอากันในแนวราบเนี่ยมันกลางเก้าสิบนะครับแต่ถ้าในแนวดิ่งเนี่ยมันก็จะกลาง หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาแนวราบหรือแนวดิ่งผมก็เลยไม่กล้าที่จะเขียนมุมลงไปนะครับแล้วทีนี้ก็ ไล่เช็คทีละตัวครับไอตัวนี้มุมมันหนึ่งร้อยยี่สิบน้อยกว่าไอตัวนี้ซึ่งน้อยกว่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า มันไม่ใช่ผิดอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยมุมมันน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า ไอตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะพูดมุมแนวไหนไม่รู้ว่าพูดมุมแนวราบหรือมุมแนวดิ่งนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่า ถ้าเป็นผมผมอยู่ในห้องสอบจริงๆนะ ผมไม่กล้าตัดสินใจนะครับกับข้อนี้ผมไม่กล้าตัดสินใจแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่าแบบคงมันไม่มีใครเอามุมแบบ แนวราบมาหรอกมันคงเอามุมในมุมตรงนี้มันก็เก้าสิบอ่ะเพราะนั้นโดยส่วนตัวผมเนี่ยไม่กล้าตอบแต่ผมเอ๊ะในใจว่ามันไม่น่าจะใช่ว่ะอันนี้คือความรู้สึกครั้งแรกที่ทำโจทย์ข้อนี้แล้วจับเวลานะครับตัวต่อไปรูปนี้กับรูปนี้มุมเท่ากันเป็นไปไม่ได้ทุกรูปที่เราวาดไม่มีรูปไหนเท่ากันสักรูปเดียวเลยครับเพราะนั้นข้อไอเนี้ยไม่ใช่ผิดเละเทะนะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังชั่วหน่อยทรงสีหน้าเนี่ยมุมมัน หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า แล้วไอ้มุมเนี้ยมันน้อยกว่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า และไอ้นี้มันจะเล็กกว่าไอ้นี้ได้ยังไงล่ะครับผิดนะครับมุมมันนี้สิครับน้อยกว่าน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า มุมมันนี้ปาเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้แหละถูกถ้าเป็นผมผมก็ตอบจอจานได้เลยเห็นไหมครับข้อที่ห้าก็ยังคงง่ายและตรงตามหลักสูตรเหมือนเดิมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ